สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้แม่ปาสิพามาทอดปีกล้วย ไปร้านไทยมาจ้ะพ่อปีกล้วย ปลีกล้วยค่ะ ปีกล้วยเนาะแม่ปาสิเอามาเฮ็ดทอดมันปีกล้วย เห็นป่ะจ้ะ บินไกลมาจากเมืองไทย คันแรก พาเลยจ้ะ พาทั้งถุงนี่ล่ะ พาเลยค่ะ พาแล้วก็แกะออกพี่น้องโอ้ยเพื่อสิมาหอดเฮาเนาะดำหมดเอาโลดพุ่นนะ อันนี้เฮาบ่เอาจ้ะ แล้วก็ซอยเลยพี่น้องซอยซอยซอยเฮาสิบ่อันนี้เฮาสิซอยเอามือนี้เฮาสิบ่หั่นสับละเอียด ซอยแล้วก็แช่น้ำเลยจ้ะ โอ้ซอยจั่งใดก็เพื่อบ่ให้เขาดำเนาะ ปีโก้ยปีโก้ย โอ้ย เดี๋ยวแม่ปาสิลองสับเบิ่ง สับเบิ่งสับเบิ่ง สับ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  ถ้าเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็สับจั่งซี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ซอยลงไป อันใดแก่เฮาก็เก็บออกจ้ะ แกะออกพี่น้องแกะออกเลย เมนูนี่เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดโดนเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าปีกล้วยหัวหนึ่งกะ มันก็แพงอะเนาะ ตกแล้วก็หัวละ200หัวน้อยๆมันเท่าหัวละ5 บาท10 บาท แต่ว่ามาอยู่นี่มันก็เพื่อสิมาฮอดเฮามันก็แพงมากไกล สิค่าภาษีผู้เพิ่นนำเข้าอีก แช่น้ำไว้จ้ะ แช่น้ำไว้ไม่ให้เขาดำว่าซั่นกระดำคือเก่าแล้ววะ Stop.
หัวปีที่เฮาสับเมื่อกี้นะจ๊ะ ปัจจุบันเฮาสิมาเตรียมเครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะก็จะมีไข่สามหน่วยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ไข่สาม พริกแกงจ้ะพริกแกงกะว่าใส่ไปจัก ช้อนครึ่งช้อนครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ผู้บ่มักก็บ่ใส่เด้อจ้ะน้ำตาลใส่กะว่าใส่สักส่วนหนึ่ง บ่มักก็บ่ใส่แล้วก็ซอส รสดี คนให้เข้ากันจ้ะ ตีให้เขาเข้ากันนะจ้ะ ตีให้พริกแกงละลายจ้ะ ทีนี้ก็เอาแป้งมาใส่พี่น้อง แป้งโกกิหรือแป้งทอดกรอบก็ได้จ้ะ แป้งใส่เข้าไปเลย คนสินี่ ปีกล้วยจ้ะ ที่เฮาเฮ็ดเมื่อกี้เนี่ยเฮาก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย โอ้ลืมตำใบบักกูดเดี๋ยวไปเอาใบบักกูดก็เด้อพี่น้องเด้อ ขอลืมใบมะกรูดตอนนี้ลืมใบมะกรูดมะกรูด ใบมะกรูด จ้ะ ใบมะกรูดแห้งเนาะแม่ปลาใส่ใบมะกรูดแห้ง ใส่ใบมะกรูดเราใส่เครื่องปรุงเข้าไปหมดแล้วนะจ๊ะเนาะทีนี้เราก็จะเอามาคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ คนเลยจ้ะ คันรู้สึกว่าแป้งหน่อยเราก็ใส่แป้งอีกได้เด้อ แล้วแม่ปลาสิใส่แป้งอีกจ้ะ เราตั้งน้ำมันให้เดือดเด้อจ้ะแล้วก็เอา อันนี้ลงไปเลย ตั้งน้ำมันให้เดือดค่ะ แล้วเอาปีกล้วยเฮาลงไปทอดเลยพี่น้อง แล้วละจ้า เดี๋ยวแม่ปาสิซิมให้เบิ่งอันนึง เสร็จแล้วค่ะ กรอบๆเลยพี่น้องเห็นบ่ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ บ่ได้เฮ็ดยาก สำหรับคลิปนี้ แม่ปาขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวแม่ปาขอตัวกินข้าวก่อน แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย โอ้โอ้โอ้ อย่าลืม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แม่ปากันด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย